สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาถามว่าในระยะเวลาที่ twinflame มีการหนี หรือมีความกลัวอารมณ์เรื่อง สิบแปด บวกกับคู่สมรสยังเหมือนเดิมไหมคะ ในหัวข้อนี้ในจุดนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยอะค่ะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกยังไงกับคู่ของเขานะคะ หรือก็มีหลายๆคนเช่นกันค่ะว่าในตอนนั้นเขารู้สึกยังไงกับเรา มาพูดถึงในเรื่องของ สิบแปด บวกกันนะคะว่ากับคู่ของเขาอะค่ะ เขาจะมีเรื่อง สิบแปด บวกเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมก่อนที่เขาจะเจอเราไหมนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนที่ศึกษาแล้วก็สัมผัสประสบการณ์ของ twinflame หลายๆคนสงสัยกันบ่อยมากๆค่ะ ในช่วงที่ twinflame มีการหนีหรือว่ากลัวความสัมพันธ์นะคะ ในช่วง Runner Stage นะคะ ถือเป็นช่วงปกติในเส้นทางของ twinflame ค่ะ เพราะมันคือกระบวนการหลบหนีตัวตนที่แท้จริงค่ะ ก็มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้เจอกันแล้วค่ะ พลังงานจะกระตุ้นกันรุนแรงมากๆค่ะ จนฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับตัวตนที่เต็มที่จึงหนีค่ะ แล้วความสัมพันธ์ สิบแปด บวกกับคู่สมรส คู่ครองเดิมจะเหมือนเดิมไหม คำตอบก็คือไม่เหมือนเดิมค่ะ ในระดับพลังงาน แต่ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นจะฝืนหรือว่ายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ เหตุผลที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง จิตใจเริ่มรู้สึกไม่เติมเต็มกับคู่ครองเดิมค่ะ เพราะพลังงาน twinflame กระตุ้นความต้องการบางอย่างในระดับจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์เชิงกายกับคนเดิมอาจจะดำเนินต่อได้ค่ะ แต่จะรู้สึกว่าว่างเปล่าข้างใน เขาจะรู้สึกไม่เติมเต็มเหมือนมันว่างเปล่า ไม่เติมเต็มเหมือนในเมื่อก่อนอีกแล้วค่ะ สอง อารมณ์และพลังงานไม่สอดคล้องกัน ถึงจะมีความสัมพันธ์ทางกายนะคะ ความรู้สึกจะเหมือนไม่เชื่อมต่อค่ะ คนที่หนี twinflame มักจะสับสนตัวเองมากๆในช่วงนี้ค่ะ สาม บางรายนะคะ จะเกิดความรู้สึกผิดขัดแย้งในใจค่ะ โดยเฉพาะถ้าคู่สมรสเดิมนะคะ ไม่ได้มีปัญหาชัดเจน แต่จิตสำนึกก็จะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เดิมไม่ใช่เส้นทางสุดท้าย จึงทำให้เกิดอาการหนี twinflame ไปซุกตัวอยู่กับชีวิตเดิมแบบฝืนๆนะคะ กรณีที่ยังมีความสัมพันธ์ สิบแปด บวกกับคู่ครองเดิมนะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ มันก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ลึกซึ้งเท่าเดิมค่ะ อาจจะมีอารมณ์เหมือนทำไปเพราะหน้าที่ความเคยชินมากกว่าความจริงอะค่ะ จากใจ ในระยะยาวนะคะ ฝ่ายที่หนีก็จะรู้สึกห่างเหินทางใจค่ะ แม้ทางกายจะยังอยู่ด้วยกัน ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะ twinflame ไม่ใช่ความรักที่มาเพื่อทำลายครอบครัวใครค่ะ แต่เป็นกระบวนการปลุกให้ตื่น และให้แต่ละฝ่ายได้ซื่อสัตย์กับความจริงภายในตัวเองค่ะ หลายๆคนในเส้นทางนี้นะคะ จะต้องเลือกระหว่างการยึดติดกับความปลอดภัยเดิมๆ หรือว่าเดินหน้าเผชิญกับความจริงกับ twinflame ค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ ความสัมพันธ์เชิงกายกับคู่เดิมอาจดำเนินต่อไปได้ในช่วงแรกค่ะ แต่พลังงานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ พลังงานจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ จิตใจและพลังงานจะบีบให้ต้องเลือกค่ะ ทางที่แท้จริงกับตัวเองเสมอ ต่อไปนี้ก็จะขอสรุปแนวทางการรับมือช่วง Runner Chaser นะคะ และแบบฝึกดูแลจิตใจตัวเอง ให้คุณอย่างครบถ้วนชัดเจนและนำไปใช้ได้จริงค่ะ แนวทางรับมือช่วง Runner Chaser แบบฝึกดูแลใจตัวเองนะคะ คุณจะต้องเข้าใจ Runner และ Chaser คืออะไรก่อนค่ะ Runner ก็คือผู้หนีค่ะ ฝ่ายที่รู้สึกกลัวความเชื่อมโยงลึกๆกับ Twin Flame เพราะพลังงานมันเข้มข้นเกินไปอะค่ะ จึงหนีไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ส่วน Chaser นะคะ ผู้ไล่ตาม ฝ่ายที่รู้สึกว่ารู้สึกตัวแล้วว่าอีกฝ่ายคือ twin flame เลยพยายามดึงกลับมารู้สึกคิดถึงมากๆ แต่จริงๆแล้วนะคะ การไล่ตามยิ่งไล่เขาจะยิ่งหนีค่ะ เพราะมันไปกระตุ้นแผลในใจของเขา แนวทางรับมือนะคะ แล้วก็แบบฝึกดูแลใจตัวเองค่ะ หนึ่งนะคะ หยุดไล่เท่ากับเริ่มรักตัวเอง พอเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองกำลังเป็น chaser ต้องเปลี่ยนพลังงานจากไล่มาอยู่กับตัวเองค่ะ แบบฝึกนะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงเขานะคะ ให้เปลี่ยนเป็นฉันรักตัวเอง ฉันเลือกตัวเอง ท่องในใจสามรอบค่ะ ยิ่งทำบ่อยๆนะคะ พลังงานฝั่งเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขาอีก เขาจะเริ่มกลับมาหาเองค่ะ สอง ฝึกปล่อยวางด้วยสมาธิสั้นห้านาทีค่ะ ไม่ต้องนั่งนาน ฝึกนั่งหลับตาห้านาทีค่ะ แล้วก็นึกภาพตัวเองกำลังโอบกอดตัวเองค่ะ แล้วก็พูดในใจว่าฉันไม่ต้องการควบคุมอะไรอีกแล้ว ให้ทำแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ วันละห้านาทีก็พอค่ะ สาม เขียนจดหมายถึงตัวเองไม่ใช่ถึงเขาค่ะ เวลาคิดถึงหรือว่ารู้สึกอยากติดต่อนะคะ ให้หยิบสมุดมาหนึ่งเล่มค่ะ เขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคต เขียนสิ่งที่อยากขอบคุณตัวเอง เขียนสิ่งที่อยากปล่อยวาง ทำซ้ำๆทุกๆวันนะคะ วันละหนึ่งหน้า สี่ ไม่พยายามเปลี่ยนเขาค่ะ แต่เปลี่ยนตัวเอง twin flame จะสะท้อนเงามืดค่ะ ในตัวเอง แบบฝึกนะคะ ลองสำรวจฉันดูแลตัวเองดีแค่ไหน ลองถามตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น อาหารการนอน การกินแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราทำในแต่ละวันค่ะ ให้ใส่ใจโฟกัสและดูแลตัวเองให้มากๆในแต่ละวันให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันค่ะ ห้า สร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองค่ะ ถ้าคุณอยากได้ความรักแบบใหม่นะคะ ต้องสร้างตัวตนแบบใหม่ค่ะ แบบฝึกนะคะ ตั้งเป้าหมายสามข้อค่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับความรัก เช่น ฝึกทักษะใหม่ ทำงานอดิเรก ดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะพลังงานใหม่จะดึงดูด twin flame กลับมาค่ะ หก รับรู้ความเจ็บปวดอย่างอ่อนโยนค่ะ ไม่ต้องปฏิเสธความรู้สึกเศร้านะคะ ให้รู้สึกเต็มที่แต่อย่าไปยึดติดค่ะ แบบฝึกนะคะ เวลาเศร้ามากๆ กำหนดเวลาร้องไห้ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาทำอย่างอื่น อย่าพยายามปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งอยู่กับสิ่งนั้นนานๆค่ะ เพราะว่าถ้าจมนานๆเราจะดึงตัวเองออกมายากมากๆ จะต้องลุกขึ้นมาให้ไวค่ะ กำหนดว่าเราควรจะเสียใจ นานแค่ไหนประมาณแค่ไหนที่จะพอความรู้สึกของเราอะค่ะ พอที่จะทดแทนความเศร้าในเรื่องนั้นๆได้ค่ะ สรุปแกนกลางนะคะ ไม่ต้องไล่ไม่ต้องหนีค่ะ อยู่กับตัวเอง แล้วจักรวาลจะพาอีกฝ่ายกลับมาในเวลาที่ใช่ค่ะ twinflame คือคู่ที่มาเพื่อให้เรากลับมารักตัวเองก่อนเสมอค่ะ